ค่ะกลับมาถึงช่วงสุดท้ายของ Money Biz นะคะมาดูกันบ้างดีกว่าอีกประเทศหนึ่งนะคะที่เราอาจจะมีการรายงานตัวเลขต่างๆออกไป
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเขาก็เพิ่งมีการลดอัตราดอกเบี้ยลงไปนะคะจากธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะเราไปเจาะลึกกันดูดีกว่านะคะว่าเรื่องของเศรษฐกิจบ้านในบ้านเขาภาพรวมจะเป็นอย่างไรนะคะติดตามได้ในช่วง
ค่ะ
Managing Money ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะทวีปออสเตรเลียค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทวีปที่น่าลงทุนนะคะเพราะว่าธนาคารโลกค่ะได้ออกมาบอกแล้วค่ะว่าทวีปออสเตรเลียนั้นเป็น1ใน10ของทวีปที่น่าลงทุนเพราะว่าเอื้อต่อเศรษฐกิจโลกค่ะและไทยนั้นก็ทำการค้าทางการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจมายาวนานแล้วนะคะส่วนในอนาคตจะเป็นยังไงนั้นวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากดร.สุภัส สุพัชราไสยผู้อำนวยการศูนย์ออสเตรเลียศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาให้เกียรติร่วมพูดถึงประเด็นนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะให้อาจารย์นะคะช่วยพูดถึงความเป็นมาของศูนย์ออสเตรเลียศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะว่ามีความเป็นมายังไงแล้วก็มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรคะ
ครับ ศูนย์ออสเตรเลียศึกษามหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยจัดตั้งในปี
ค่ะ
2553 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์มา 14 ปี
อืม ค่ะ
แล้วก็จัดตั้งโดยทบวงมหาลัยของรัฐ
อืม
นะครับ แล้วก็ขณะนี้เนี่ยทางมหาลัยธรรมศาสตร์ก็มีนโยบายที่จะเป็นศูนย์กลางของ พื้นที่ศึกษาหรือว่า area study ของประเทศต่างๆ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ออสเตรเลียอย่างเดียวนะครับ มีอาเซียน มีอะไรต่างๆ หลายประเทศรัสเซีย
อืม
อินเดียนะครับ แล้วก็เอเชียตะวันออก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์หลักก็คือเราก็ต้องทำการศึกษาเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียนะครับจริงๆแล้วถ้าเราพูดกันภาษาง่ายๆ
อืม
ก็คือ
ค่ะ
การที่เราจะต้องในโลกโลกาภิวัตน์นะครับ globalization แล้วเราต้องรู้ข่าวรู้เรามากขึ้น
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นศูนย์ในลักษณะนี้จะทำหน้าที่ในการที่เราทำ study ต่างๆที่เกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียในทุกๆด้านนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ใช่เศรษฐกิจด้านเดียว
ค่ะ
แล้วก็มาเผยแพร่ให้คนของเรามีความรู้ในเรื่องนี้มากขึ้น
ค่ะแล้วในปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์ของไทยแล้วก็ออสเตรเลียตรงนี้เองเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันยังไงบ้างคะ
ความสัมพันธ์จัดว่าดีนะครับ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่
ค่ะ
ครบรอบ 60 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยออสเตรเลีย
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นปีที่มีการกิจกรรมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างไทยออสเตรเลียมาทั้งปีแล้ว
ค่ะ
ออสเตรเลียนั้นเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ทางซีกโลกใต้ของเรา
อืม
นะครับ แล้วเขาเป็นทวีปจริงๆแล้วไม่ใช่ประเทศ
ค่ะ
ประกอบไปด้วยประเทศข้างใน 6 ประเทศ
อืม
คือรัฐต่างๆ 6 รัฐนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นออสเตรเลียนั้นก็จะเชื่อมกับเราโดยตรงนะครับ
อืม
กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความสำคัญนั้นมีทั้งการเมืองเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะครับเศรษฐกิจ
ค่ะ
แล้วก็สังคมเราก็ควรจะรู้จักออสเตรเลียให้ดีขึ้นเพราะอย่าลืมว่า
ค่ะ
ในแถบซีกโลกทางด้านใต้ทางแปซิฟิกเนี่ยมันไม่ใช่มีออสเตรเลียประเทศเดียวมีนิวซีแลนด์มี
อืม ค่ะ
หมู่เกาะต่างๆในแปซิฟิกอีกเยอะซึ่งรวมกันอยู่ในบริเวณนั้น
อืม ค่ะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้ขอเจาะลึกไปถึงเศรษฐกิจของออสเตรเลียว่าเขามีเศรษฐกิจที่เหมือนหรือว่าแตกต่างจากบ้านเรายังไงบ้างคะ
เศรษฐกิจออสเตรเลียถ้าเรามองเห็นลึกๆจะเห็นชัดว่า เขามีความเข้มแข็งสูง
ค่ะ
นะครับจริงแล้วออสเตรเลียนั้นเป็นประเทศที่มีการเขาเรียกว่ามี economic reform
อือฮึ
ประมาณปี 83 เริ่มต้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็
ค่ะ
reform เสร็จประเทศเขาก็เข้มแข็งมาโดยตลอดครับแล้วก็เราก็เห็นได้ว่าไม่ว่าจะเกิดวิกฤตที่ไหน
ค่ะ
ออสเตรเลียไม่กระทบเลย
ไม่ค่อยโดนอืม
เกิดวิกฤตที่เอเชียเราเมื่อ 10 ปีที่แล้วเราก็คาดว่าออสเตรเลียคงมีปัญหาเยอะแต่จริงๆมันไม่ใช่เขายังดีขึ้นเพราะว่าคนจากเราก็ไปลงทุนที่ออสเตรเลียเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ มีวิกฤตอยู่แถวยุโรปตอนนี้ออสเตรเลียก็ยังนิ่งอยู่เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเขาก็โตอยู่ประมาณปีละประมาณ
อืม ค่ะ
1-2% นะครับซึ่
อื
งถือว่าเยอะมากสำหรับประเทศพัฒนาแล้ว
ม อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าเราดูค่าเงินง่ายๆครับตอนนี้ค่าเงินออสเตรเลียก็แข็งมาก
อืม ค่ะ
ครับ31 บาทกว่าแล้ว
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำว่าหากเราจะไปลงทุนที่ออสเตรเลียตรงนี้เองคนลงทุนเนี่ยควรจะมีการศึกษาข้อมูลหรือว่าต้องดูอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็คงต้องศึกษาออสเตรเลียให้ชัดนะครับออสเตรเลียมีความแตกต่างกันเยอะ
ค่ะ อืม
ในราย รัฐของเขาหรือ
ค่ะ
ในรายประเทศเล็กๆควีนสแลนด์ก็จะเป็นพวกเกษต
ค่ะ
รวิกตอเรีย นิวเซาท์เวลส์ที่มีซิดนีย์เมลเบิร์นอยู่ก็จะเป็นอุตสาหกรรม
อืม ค่ะ
เพราะนั้นอีกช่วงก็เป็นท่องเที่ยวอีกพวกหนึ่งก็จะเป็นเมืองแร่พวกนึงก็เป็นไวน์อีกพวกหนึ่งก็จะเป็น ผู้โลหะมีค่าพวกนี้เนี่ยต้องเข้าไปดูให้ชัดเจนกฎระเบียบผมคิดว่าไม่ยากทุกอย่างเปิดนะฮะประเทศนี้เขาเปิดให้ทุกคนเข้าไปดูได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเรื่อง อะไรต่างๆไม่จำเป็นเลยฮะถ้าเราเดินเข้าไปก็คือขอให้หาความรู้ให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปศึกษา
ค่ะ
หรือว่าเราไม่ค่อยมีความรู้ในรายรัฐของเขาสักเท่าไหร่
อืม ค่ะข่าวนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะนั่นก็เป็นภาพรวมนะคะของภูมิภาคหรือว่า